ทีแล้วนะฮะ
เอาเลยเชิญเชิญเชิญ
ขออนุญาตหลวงพ่อนะฮะ ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องนะ
พี่มานั่งฝั่งนี้ได้ไหมคะ
มาเป็นอะไรมาฮะเอาอธิษฐานเลย
จ้ะ
อธิษฐานเลยฮะ เนี่ยหลวงพ่อสังเกตการณ์ก็ได้นะฮะว่าเราทำพิธีก็ แต่เราช่วยหมดช่วยฟรีหมดเลย
ดีละอนุโมทนาที
ครับ ครับ ได้บารมีหลวงพ่อ เออเป็นอะไรมาฮะพี่
ปวดบ่าแล้วก็ปวดหัว
อ๋อนี่คณะหลวงพ่อเหมือนกันใช่ไหม
อ่าสีก้า
อ๋อโอเคโอเคแล้วอ่ะอาจจะให้น้องอธิษฐานบ้างทุกคนนะฮะ มาอธิษฐานแล้วมาหาผมมาพี่ มา ปวดตรงไหนพี่หันหลังมาก็ได้ เออปวดมากี่ปีแล้ว
ก็
เดี๋ยวผมเอา
เป็นปีอะจ้ะ
ยัดเคาะเบาๆนะพี่เนาะ
ได้จ้ะ
อ่านี่ไปทำสักคนละสองร้อยก็ได้ฮะวัดไหนก็ได้ฮะ
อ่า
ชำระหนี้สงฆ์นะฮะนะฮะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปไปวัด
ชำระหนี้สงฆ์เนาะวัดไหนก็ได้
กำลังจะไปวัดเหมือนกัน
ไปอุทิศงูปอบพญานาค
ไปวัดอาจารย์บุญเกิดนะรู้จักไหม
พญานาครามนะเจเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเอาแค่นี้พอแล้วผีเจ้าหงด้วย
ที่เผาศพฟรีโควิด
นั่นน่ะพี่เดี๋ยวให้สินแสเจจดให้นะพี่ไปทำเอาเองที่นี่เราช่วยฟรีเนาะเดินดูที่พี่โล่งไหมของพี่อ่ะ ถ้ามันหายเจ็บหายปวดก็ ไม่ต้องไปสงสัยมันนะพี่เนาะ
จ้ะ
ดีขึ้นไหมดียังไง
เบา เบาขึ้น
เบาขึ้นศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบจ้ะ
เออแปดสิบอ่ะดีแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปค่อยไปจดเนาะครับครับ น้องเป็นไรมา
ปวดหัวค่ะ
มามาหาพี่
ปวดท้อง
ให้ให้น้องเขาแขวนแล้วใช่ไหมจ๊ะ มา
ไปทำคุณส่งเลยพูดเหมือนกันนะคะ
อธิษฐานเอาอธิษฐานเอา
คนละสอง คนละสอง
อธิษฐานดีๆให้หายป่วยหายไข้
เออมา เอาไป แต่แต่มามามา กินขมิ้นชันบ่อยๆดิ ขมิ้นชัน ขมิ้นชันมันดีหลวงพ่อไปหาซื้อเองนะขมิ้นชันนะ
อืม พนมมือขึ้นเลยลูกเวลา
อ่ะดีไหมลูก
เราทำอะไรพนมมือไว้ เป็นพลังจิต
ดูสิโล่งไหมลูกเดินสิ อ่ะโล่งไงลูก
สบายขึ้น
สบายขึ้นนะศูนย์ถึงร้อยอ้าวบอกพี่ที่มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบแล้วนะเอาสุดรอมเอาคุณพี่มาก่อนก็ได้มา
กราบ กราบท่านซะ
เป็นไรพี่เป็นไร
ปวดบ่า
อ่ะล้างมาล้างมา
โทษ
นี่ติดบนด้วยนะเนี่ย นี่เพิ่มอีกร้อยก็ได้นะพี่วัดไหนก็ได้นะบอกขอแค่บนนะทำร้านนี่สงนะพี่ลองเดินดูที่โล่งไหม จ้ะจ้ะศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของพี่ เออจ้ะจ้ะไปอย่าลืมไปทำบุญมา ไปเพิ่มอีกสักร้อยอ่ะเป็นสามร้อยฮะหลวงพ่อ
เดี๋ยวนะคะ
สองร้อยแล้วก็อุทิศตามที่บอกและอีกร้อยหนึ่งบอกขอแก้บน
เดี๋ยวคนนี้แค่สาม
ถ้าตู้ชำระหนี้สงฆ์เหมือนกัน นะมาน้องมา
อ่า
น้องเป็นอะไรมา ปวดบ่า ปวดบ่ามามามา วิเคราะห์ให้เอาขวานหลวงพ่อกลวยเคาะให้นะ
ไม่คนเดียวนะคะที่พูดแบบนี้บอกคนอื่นคนละคนเหลือสามคนฉันคนเดียวที่เป็นหนึ่งแต่แม่คนนี้คนเดียว
อ่ะเดี๋ยวดูที่โล่งไหมลูก
เอาคนนี้
ยุพยงมาแล้ว
มีไหม
ยุพยง
เออโล่งยัง ศูนย์ถึงร้อยมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ป้ายง ก็ตอบ
แปดสิบเก้าสิบแล้วเนาะโชคดีนะ
อืม
ครับหลวงพ่อไปแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับครับครับนมัสการลานะหลวงพ่อครับ
อ่าเจริญพรให้เขา
ว่างแวะมาได้ตลอดนะฮะหลวงพ่อ
ครับ